สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาเจอกันช่วงเย็นของวันเสาร์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ จริงๆแล้วต่างเวลา บรรยากาศก็เปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเกิดเราคุ้นเคยกับเวลาใดเวลาหนึ่งบรรยากาศมันก็มักจะเป็น บรรยากาศเดิมๆนะครับ และทีนี้ ถ้าเกิดเป็นบรรยากาศเดิมๆเราก็จะรู้สึกว่ามัน จำเจซ้ำซาก สิ่งที่จะเกิดขึ้น เหมือนว่าทานอาหารบางทีมันก็เบื่ออาหารแล้วเลยใช่ไหม เหมือนตื่น มามันก็ไม่สดชื่น ตื่นมามันก็ไม่สดชื่นเพราะว่ามันเป็น บรรยากาศที่คุ้นเคยอยู่แล้ว มันสามารถกะการได้อยู่แล้วโอ้ถ้าเกิดช่วงเวลาเนี้ย มันต้องเจออันนี้ ถ้าเกิดช่วงเวลานั้นมันต้องเจออันนั้น รูปแบบใหม่ที่เราสามารถลองดูกันได้ลิ้มลองให้ชีวิตมันมีรสชาตินั้นใหม่ก็คือการเปลี่ยนเวลานั่นเองนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนเวลาเนี่ยทันทีที่เราเปลี่ยนเวลานะครับ สิ่งต่างๆที่เราจะประสบพบปะเจอ มันเปลี่ยนไปนั่นเองฮะ ถ้าเกิดเราคุ้นเคยกับการทำงานช่วง 8 โมง ลองปรับดูนะครับ ปรับให้เป็น 7 โมงครึ่ง บรรยากาศที่ได้มาณขณะนั้นโอ้จากที่ว่า เพื่อนร่วมงานแต่ละคนเขาต้องวิ่งนะวิ่งเหยาะๆเพื่อที่จะให้มันรีบเร่งให้มันทันกับเวลาเนี่ย พอ เรามา ก่อนมาครึ่งชั่วโมงบรรยากาศ เป็นอีกอย่างนึงเลยฮะ แต่ละคนก็จะใจเย็นค่อยๆเดิน เรียกว่าบรรยากาศแห่งความเร่งรีบนี่ก็จะลดไป แล้วถ้าเกิดว่า จาก 7 โมง ครึ่งเราก็เปลี่ยนใหม่เป็นช่วง 6 โมงครึ่ง บรรยากาศที่ได้มาเป็นอีกอย่างนึงนะครับ จะมีความสดชื่นจะมีความ กระปรี้กระเปร่าจะมีความ อะไรต่างๆตามมาอีก หลายอย่างเนี่ยเรียกว่าสิ่งที่ได้มาเป็นคนละบรรยากาศกัน อันนี้ เพื่อนๆครับถ้าเกิดเจออะไรที่มันเป็น สิ่งที่ คุ้นเคยจำเจ อยากจะ สร้างมิติใหม่แห่งความรู้สึกลองเปลี่ยนเวลานะครับเราก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่ง ขอบคุณ เพื่อนทุกคนที่เข้ามาทักทายเยี่ยมชมแล้วก็ร่วมคอมเมนต์ส่วนเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้คอมเมนต์ยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นก็รบกวนให้เพื่อนๆนะครับแสดงสถานะเพื่อที่จะให้ได้เห็น สถานะของเพื่อนไว้หน่อยนึงอย่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพระคุณกับผมมากเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูแลทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ จง ได้สุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงเพื่อที่จะได้รับมือเผชิญกับสิ่งต่างๆ ที่เราจะต้องดูแลแล้วก็รับผิดชอบนะครับ เจอกันใหม่วันเสาร์หน้าขอบคุณครับ